เรื่องราวพระอริยสงฆ์ ตอน พระสิวลีเถระ ผู้เป็นเลิศทางลาภสักการะ ท่านกำลังฟัง เรื่องราวของพระอริยสงฆ์ ผู้หลุดพ้นแล้วจากความทุกข์ทั้งปวง แต่ยังคงเป็นดั่งแสงนำทาง ให้เราผู้ยังเวียนว่ายในสังสารวัฏวันนี้ขอพาท่านไปรู้จักกับ พระสิวลีเถระ ผู้ที่แม้เทวดา อินทร์ พรหม ก็ยังถวายลาภมิได้ขาด กำเนิดพระสิวลี พระสิวลีเกิดในสกุลกษัตริย์ของเมืองสาวัตถี มารดาของท่านคือพระนางสุปวาสา ผู้เป็นธิดาของพระเจ้าโกริยะ ท่านอยู่ในครรภ์ถึงเจ็ดปี เจ็ดเดือน เจ็ดวัน พระบุญบารมีเก่าจากชาติปางก่อน ว่ากันว่า แม้พระโพธิสัตว์ก็ไม่อาจอยู่ในครรภ์ได้นานเท่านี้ บารมีแต่ชาติก่อน ในอดีต ท่านเคยทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า และทำด้วยใจเลื่อมใสมิได้ขาด บุญนั้นส่งผลให้ชาตินี้ แม้ยังไม่ได้บวช ก็มีลาภสักการะมากกว่าผู้ใด เหตุแห่งการบวช พระสีวลีขอบวชกับพระสารีบุตร และบรรลุอรหันต์ในวันเดียว เมื่อบวชแล้ว แม้จะอยู่ในป่า ลึกเพียงใด ก็มีลาภสักการะมาถวายมิได้ขาด เพราะฤทธิ์แห่งบุญ คุณวิเศษที่เลืองลือ พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่า สารีบุตร หากเธอจะเดินทางไกล อย่าลืมพาสีวลีไปด้วย เพราะที่ใดมีสีวลี ที่นั่นจะไม่ขาดแคลนลาภ แม้เหล่าเทวดา นาค ยักษ์ และมนุษย์ ก็พร้อมใจถวายเครื่องบูชาแด่พระสีวลีเสมอ ข้อคิดจากเรื่องพระสีวลี การทำบุญด้วยใจใส และไม่หวังผลตอบแทน นำมาซึ่งผลแห่งลาภสักการะ แม้ในภพชาติต่อๆไป แม้จะบรรลุอรหันต์ แต่ผลบุญจากการให้ยังคงส่งผลอยู่ตลอด เป็นแรงดึงดูดความอุดมสมบูรณ์อย่างแท้จริง บทสวดบูชาพระสีวลี สิวลี เถโร เทวตา นะมะการัง อหังวันทามิทุระโต บทสวดนี้เชื่อว่าเสริมลาภ เสริมโชค เสริมทางค้าขายให้รุ่งเรือง คติจากพระสิวลี ทำบุญให้มาก แล้วอย่าคิดว่าบุญจะหายไป เพราะบุญจะตามเราทุกชาติ แม้เงาก็ไม่ซื่อสัตย์เท่าบุญที่ทำด้วยใจ